สวัสดีนะคะเด็กๆวันนี้ เป็นวันที่เรามาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เรียนกับครูฝนเหมือนเดิม รายวิชาสังคมนะคะ วันนี้ให้เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมา วันนี้เราจะขึ้นหน่วยที่ 4 แล้วนะคะ เร็วเนอะ วันนี้ครูจะสอนเรื่องหน้าที่ชาวพุทธ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ 58 ค่ะ 58 ค่ะนักเรียนเปิดเจอแล้ว นักเรียนจะเจอหน้านี้ค่ะ เจอหรือยัง มีเลข 5 กับเลข 8วันนี้ครูจะสอนเรื่องหน้าที่ชาวพุทธ วันนี้จะเกี่ยวกับศาสนสถานต่างๆ นักเรียนเรามาดูกัน เราเรียนไปถึง 3 ศาสนาแล้วใช่ไหม ศาสนาพุทธก็คือที่เรานับถือ ศาสนาคริสต์ แล้วก็ศาสนาอิสลาม นักเรียนจำพระเยซูได้ไหม นบีมูฮัมหมัด พระพุทธเจ้าจำได้ไหม จะต้องจำได้นะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องศาสนสถาน ศาสนสถานมีความหมายว่าอะไรนักเรียนดู คือสถานที่ ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ซึ่งทุกศาสนาจะมีสถานที่นี้ไว้ประกอบพิธีกรรมอย่างเช่นดูรูปที่ 1 ศาสนาอันนี้จะเกี่ยวกับศาสนาอะไรเนี่ย นี่คือรูปอะไรนักเรียน รูปวัด เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมของศาสนา พุทธ วัดจำไว้วัดคู่กับพุทธ ต่อไปข้างๆเลย มัสยิด เขาเรียกว่ามัสยิดนักเรียน มัสยิดเป็นศาสนสถานเป็นที่ประกอบพิธีกรรมของศาสนา อิสลามใช่จำไว้นบีมูฮัมหมัดจำไว้นึกไว้นึกไว้ ต่อไปด้านล่างเลย เขาเรียกว่าโบสถ์ แต่ไม่ใช่โบสถ์แบบวัดแล้วนะเนี่ยโบสถ์รูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นักเรียน เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมของศาสนา คริสต์ จำไว้พระเยซู คริสต์ แล้วก็นักเรียน เมื่อเรานับถือศาสนาใดก็ตามเวลาเราใช้ศาสนสถานหรืออะไรเนี่ยเราก็ต้องดูแลรักษา เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย อย่างเช่นช่วยกันทำความสะอาด ง่ายๆคือเข้าไปใช้แล้วก็ดูแลให้เรียบร้อยอย่าทิ้งอย่างสมมติหนูเข้าไปวัดเงี้ย เข้าไปใช้กราบไหว้พระพุทธรูปใช่ไหมลูกหนูจะเอาขยะไปทิ้งอย่างนั้นไม่ได้หนูเอาอะไรเข้าไปหนูก็ต้องเอาออกมา แล้วก็เวลาหนูเข้าโบสถ์เขาก็มีกฎอยู่ใช่ไหมอย่างแรกเลยที่ครูรู้ก็คือห้ามนุ่งสั้นบางคนนุ่งซะโหเลยหัวเข่าเวลาหนูจะเข้าไปนะคะกรุณานุ่งให้เลยหัวเข่าแล้วก็ไม่เอะอะด้วยนะคะ วันนี้ครูก็มีรูปมาให้นักเรียนดูเพราะเดี๋ยวจะทำแบบฝึกหัด นักเรียนดูรูปสองรูปนี่ ตึงๆ เป็นรูปอันนี้เป็นรูปของวัดเกี่ยวข้องกับศาสนา พุทธนะคะนี่ บอกอย่างครูบอกเวลาเข้าไปแล้วจะต้องสงบเสงี่ยมไม่เอะอะโวยวายแล้วก็ห้ามนุ่งสั้นแล้วก็ไม่ทิ้งขยะนะคะ เข้าไปเงียบๆไปทำบุญอันนี้คือรูปวัดนะคะ ต่อไปรูปมัสยิดเป็นยังไง รูปที่หนึ่งนี่เห็นไหม ไม่เหมือนวัดเนอะ ต่างกันไป อีกรูปหนึ่งนี่คือมัสยิดเกี่ยวข้องกับศาสนาอิสลามก็คือนบีมูฮัมหมัดเป็นศาสดานะคะ รูปร่างหน้าตาเป็นนี้ต่อไป ศาสนา คริสต์ โบสถ์ของคริสต์ นี่เลยโอ้ย รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือหนูเห็นรูปด้านนี้ไหมไอ้ด้านล่างคือเวลาชาวคริสต์เขาจะมาทำพิธีกรรมเนี่ยเขาก็จะเข้ามาในโบสถ์แต่งงาน งานอะไรเงี้ยแต่งงานก็จะแบบ จะมีบาทหลวงมาเงี้ย คอยประกอบพิธีกรรมครูก็ให้หนูดู3รูปแล้วนะคะ ต่อไปทีนี้เป็นหน้าที่ของนักเรียนแล้ว คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่59กับ60แค่2หน้าโดยมี3กิจกรรมกิจกรรมที่1โยงเส้นกิจกรรมที่2ให้นักเรียนติ๊กโดยดูรูปว่าเขากำลังทำอะไรแล้วก็กิจกรรมที่3ให้นักเรียนติ๊กหน้าข้อความที่นักเรียนเคยปฏิบัติหรือไม่เคยปฏิบัตินะคะ งวดหน้าเรามาเจอกันอีกนะคะขอบคุณค่ะ